โอ้ยสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะคะ กลับมาพบกับรายการ Pocky TV เพลงกันอีกแล้วนะคะ คราวนี้เราอยู่กับในเกมสายฟ้าตะลุยน้ำท่วมนะคะ ก็ part ที่ 5 กันแล้วนะคะ เราจะมาเริ่มเล่นกันเลย คราวนี้ก็เปิดล็อกแล้วนะคะ โอเค สายฟ้าแม่ว่าเราควรจะเริ่ม ก่อกระสอบทรายตามจุดสำคัญได้แล้วนะ เดี๋ยวจะไม่ทัน เวลาน้ำมาน่ะ ครับผม เดี๋ยวผมจะลองดูครับ โอ้โห โอเค แล้วเราก็จะ ประกอบสายฟ้า เอ้ยไม่ได้ ไม่ใช่ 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 ก่อกระสอบทรายนะคะ แล้วเราจะต้องปีนขึ้นไป เราจะไปหาสายฟ้าเจอแล้ว พวกเราต้องสำรวจไปเรื่อยๆ เพื่อจะหาสายฟ้านะคะ แต่พี่หาแล้ว ไอแอนหาเจอแล้ว โอเค ต่อไปก็ กระสอบทรายใช่ไหม แบกกระสอบ ข้าวมันไก่ <laughs> โอเค เอ้ย อาแป๊ะทำอะไรอยู่ครับ อ้าว อาสายฟ้าเองเหรอ ลืมมาก็รีแล้ว ลืมมาก็รีแล้ว ว่าอะไร ว่ามีอะไรให้ลือช่วยหน่อย บอกมาได้เลยครับ อาแป๊ะ ว่าหลงไม่เคย ลี้เลยช่วยไปยกกระสอบ ทรายมาให้ทีนะ ครับอาแป๊ะ ยากอะ พูดอะยาก เอ้ยอะไร เอ๊ะเมื่อกี้เห็นกระสอบทรายกองอยู่เพียบเลยนะ น่าจะอันนี้อันนู้นอันนั้นนะฮะ ลองดูดิ อ๋อเราก็ทำไปเรื่อยๆใช่ไหมแม่ อะไรมันง่ายขนาดนี้แล้วก็เสร็จ จบบริบูรณ์ตึ้งตึ้งตึ้งอ้าว ทำไมถึงล้มนะสงสัย เราจะ วาง กระสอบทรายผิดวิธีน่ะ แล้วเราจะต้องทำไง คุณอาแป๊ะบอกว่าให้เอากระสอบทรายใช่ปะ หรือเปล่า นี่ครับอาแป๊ะกระสอบทราย ขอบใจลืมมากเลยอาสายลุง คนแก่ ก็เป็นแบบนี้แหละคนแก่ก็เป็นแบบนี้แหละ ไม่มีเลี้ยวไม่มีแรงเลี้ยว เออว่า ของลือกำลังจะวางกระสอบทราย เก่งไม่ใช่ กระสอบทราย แต่คงจะสอบ หรือได้ไม่มากเท่าไหร่นะ วางนี้ว่าช่วยยกไม่ไหวเลี้ยว อ๋อ ไม่เป็นไรครับอาแปะสอบ เอ้ยสอนผมก็พอแล้ว เฮ้ยอย่าอ่านไม่ทันเลย แป๊บหนึ่ง เฮ้ย การ ถูก ไม่กลัว แล้วเราจะต้องทำยังไงอ่ะ อ๋อแล้วก็ อ๋อโอเค แล้วก็ดูวิธีไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเกิดน้ำท่วมจริงๆเราก็สามารถทำได้ โอ้โห อีกนานไหมเนี่ย เออ เสร็จแล้วนะ โอเค ฝนตกหนักกว่าเดิมอีก น้ำก็เหมือนจะสูงขึ้นอีกแล้ว สายฟ้าวางกระสอบทรายเสร็จแล้วใช่ไหมลูก แต่ป้องกันแค่ นอกตัวบ้านมันก็ยังไม่พอนะ ต้องป้องกันน้ำที่ จะไหลเยื้อนมาตามท่อนะ ท่อในบ้านน่ะ ด้วยนะลูกนะครับแม่ สายฟ้า อยู่ไหน ก่อนอื่นเราต้องหาสายฟ้าก่อนเลยอะ เจอละ หาทีละห้องเจอเลยอะเอาเปิดได้เหรอ แล้วเราต้องทำไง เอาของเล่นไว้ทำไม ค้นไม่ได้แล้ว เอาของเล่นไว้เพื่อ วิทยุทำไมวะ ข้างนอกเป็นยังไงบ้างล่ะ ลองฟังดูข่าว เอ๊ะ ลองฟังข่าวด้วยดีกว่า ขณะนี้สถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัด พระนครศรีอยุธยา ยังน่าเป็นห่วงอยู่ครับ โดยเฉพาะที่อำเภอ พระนครศรีอยุธยา หมู่บ้าน เปี่ยมสุข <laughs> หมู่บ้านเจริญยิ่งควรจะเฝ้าระวัง ระดับน้ำไว้ตลอดครับ และหมู่บ้าน สำราญ ควรจะเฝ้าระวังระดับน้ำเป็นพิเศษนะครับ ท่านผู้ฟังควรติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิด เพื่อการเตรียมการทัน ท่วงที <sighs> หากว่ามีเหตุการณ์เร่งด่วนทางเราจะรายงานทันทีผ่านเครื่องนี้ตลอด 24 ชั่วโมงครับ แย่แล้ว หมู่บ้านของเราอยู่ในพื้นที่ ระวังเป็นพิเศษเสี่ยงด้วยสิ จะทำงี้ดี แล้วของเล่นไว้ทำไม ทำอะไร ของเล่นอะ สงสัย เราต้องสำรวจ อันนี้ไม่ต้องสำรวจก็ได้ ที่ว่าง อุ้ย ถังขยะเหรอ ทำไมวะ เก็บถุงเฉย ฮะ เปิดได้เหรอ ได้เฉยเลย อ้าว มีอีกถุงนึงเอาไว้ทำอะไร อ๋อ เหม็นกันพอดี <laughs> น้ำเข้ามา ที่ชั้นล่างแล้ว เอ๊ะ เราวางของที่ซื้อมา ตุนไว้ ที่ห้องครัวนี่นะ แย่แล้วต้องรีบลงไปเอาแล้วด้วย โอ้โห ตั้งแต่เมื่อไหร่ โอเคนะคะ ก็ขอจบเพียงนี้ก่อนนะคะ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย
매달리는 벨 벨 벨 이젠 나를 better 해줘. 배터리 낭비하기는 싫어. 자꾸만 봐, 꼼꼼한 봐. 전화가 펑 터질 것만 같아. 몰라 몰라 숨도 못 쉰대.